พบกันดูนะครับกับช่อง No Name Plus Car Banana ให้เรื่องรถเป็นเรื่องกล้วยๆครับผมสวัสดีพี่ๆเพื่อนสมาชิกทุกๆท่านนะครับ มาแล้ว Alphard มือเดียวไมล์แท้ service ศูนย์ทุกระยะ สภาพสวยๆพร้อมใช้นะครับ วันนี้ดูมาพร้อมกับเจ้า Alphard 2.4 นะครับผมปี 2010 ก็เครื่องเบนซินล้วนเลย ไม่ต้องกังวลเรื่องไฮบริดนะครับ เลขไมล์200,000 เข้าศูนย์ทุกระยะรถมือเดียว ราคาพิเศษครับ 789,000 บาท สภาพสวยๆ ไปชมกันเลยดีกว่าครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง No Name และคาบานาน่าฝากกดหน่อยนะครับฝากกดหน่อยนะครับกดหน่อยนะครับกดเลยครับพี่ยังไม่ได้กดเลยกดเลย
ห้องเครื่องโล่งๆเนาะเช็คสภาพเครื่องง่ายๆอ่ะสภาพสมบูรณ์ ไม่มีเยอะไม่มีซึมนะครับ คันนี้ก็ไม่มีประวัติอุบัติเหตุหนักนะแต่ก็มีเก็บสีทั่วๆไปนะครับผมเนี่ย มีเก็บสีพวกฝากระโปรงพวกแก้มข้างเนาะ ตามอายุรถนะครับก็10 กว่าขวบละ มันก็ต้องมีนิดๆหน่อยๆนะครับแต่อย่างที่บอกไปคันนี้ประวัติศูนย์นะครับ เลขไมล์เยอะหน่อยแต่ประวัติศูนย์เข้าศูนย์ทุกระยะมีอะไร service ที่ศูนย์เพราะฉะนั้น สบายใจหายห่วง เจ้านี้ก็มาพร้อมกับเครื่องเบนซิน 2.4 นะ เกียร์ CVT นะครับแรงม้าสูงสุด 170 แรงม้า อัตราการสิ้นเปลืองก็ตัวใหญ่เนาะ ลูกใช้คำพูดว่า 10 บวกลบแล้วกันนะครับผมรถติดๆในเมืองก็ 8 7 นะฮะ body เขาใหญ่ออกต่างจังหวัดก็ 10 ต้นๆ แต่ที่สำคัญมันนั่งสบายนะครับตามสไตล์Alphard โอเคครับเดี๋ยวไปดูสภาพรอบคันกันเลยครับคันนี้สภาพสีตีไป 85% บวกเลยขาวๆสวยๆ อ่ะ ด้วยความที่ตัวใหญ่ก็เรียกว่าน้องขาวอวบก็ได้เนาะนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟหน้าออโต้ปัดน้ำฝนออโต้นะครับมีเซ็นเซอร์หน้าหลังให้พร้อมกล้องมองหลังนะครับผมกระจังหน้าสไตล์Alphardสวยๆคือเป็นรถตู้ VIP ที่ ดูไม่ล้าสมัยนี่มัน10 ขวบแล้วนะ ฮะก็ยังดูสวยอยู่นะครับบางคนก็เอาไปใส่ชุดแต่งเพิ่มนะฮะ ล้อเดิมโรงงานครับผม ขอบ 17 นะครับมาพร้อมกับยางไซส์215 เท่ากันทั้ง4ล้อยางติดรถเป็นปี 19 นะใครเอาไปไปเปลี่ยนนะครับ <laughs> บอกตรงๆเลยนะใครเอาไปไปเปลี่ยนเพื่อความปลอดภัยนะแต่ยางไม่แพงสำหรับรถAlphardนะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้าง ซันรูฟ2ตอนนะครับ ก็เป็นรถที่เหมาะสำหรับ การท่องเที่ยวนั่งเพลิดเพลินจริง ประตูสไลด์ไฟฟ้าสองข้างนะครับ ประตูคู่หน้าก็มีในส่วนของ smart key นะครับ นะ ข้างรถสวยๆ ไฟท้ายสวยๆ ไม่มีรอยร้าวนะครับ ด้านซ้ายก็จะมีแบช Alphard แบบนี้นะฮะ โอเค เปิดดูที่เก็บของด้านหลังกันดีกว่านะครับ ยังไม่ไฟฟ้านะ ยังเป็น manual นะครับ เบาะแถว 3 ก็เลื่อนได้ คือเบาะมันสามารถปรับได้หลากหลายนะครับ จะพับเพิ่มที่เก็บของก็ได้ จะเลื่อนไปข้างหน้า แล้วก็นั่งเต็ม 6 ที่นั่งก็ได้นะครับ นี่มุมมองจากด้านหลังนะครับ ทุกอย่างก็ครบๆพร้อมใช้นะฮะ โอเค เดี๋ยวไปดูภายในรถกันครับผม เช็ค smart key กันซะหน่อย ล็อกรถก็กดตรงปุ่มดำๆตรงนี้นะฮะ กระจกเขาก็จะพับให้ ปลดล็อกก็ สอดมือไปที่มือจับนะครับผม กระจกกางออกให้นะฮะ เปิดมาก็เจอกับหนังสีเบจเนาะ แล้วก็นี่ ปุ่ม Memory เบาะ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า Memory ฝั่งคนขับนะครับ ตรงนี้ก็สวิตช์ปรับกระจกต่างๆ กระจกไฟฟ้าคู่หน้า แล้วก็ ตรงประตูไฟฟ้านะครับ ช่องใส่ของเยอะแยะมากมายมหาศาลอยู่แล้ว เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะ ให้ดูเบาะก่อน มีพนักวางแขน ให้แทบจะทุกที่นั่งเลย <laughs> นะฮะ โอเค ปุ่ม push start นะครับ แล้วก็นี่ ช่องใส่ของจุกจิกใส่เหรียญใส่ตังค่าทางด่วน แล้วก็มีช่องใส่การ์ดด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปสตาร์ทเครื่องกันดีกว่าครับผม กุญแจก็เป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้เนาะตามสไตล์ ล็อกรถปลดล็อก แล้วก็เปิดประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองข้างนะครับ อย่างที่เห็นที่ insert นะ ก็กดรีโมทแล้วก็เลื่อนออกได้เลย ตอนนี้ดูขออนุญาต สตาร์ทเครื่องก่อนครับ อากาศแบบนี้แอร์ก็แทบจะสู้ไม่ไหวเหมือนกันนะ เลขไมล์ 200,000 นะครับ แต่ถ้าสมมติว่า เรามาดูเนาะรถปี 2010 ใช่ไหมฮะ ปี 2010 ปีนี้ปี 2013 ใช้ปีไม่ถึง 20,000 โลนะ 10,000 กว่าโลเอง คือเลขก็ตามระยะเขานั่นแหละนะครับ แล้วก็ที่สำคัญอย่างที่ทุกบอกไปคันนี้ service ศูนย์ นะดูแลถึงนะครับใครเอาไปใช้ต่อก็ไม่ต้องเป็นกังวล โอเค ข้างในก็จะเจอพวงมาลัย multifunction แบบนี้นะ หน้าตาก็คล้ายๆ Camry นะครับ ก็เป็นพี่น้องกัน นะฮะ ตรงนี้ก็ก้านไฟเลี้ยวพร้อมไฟหน้าออโต้นะครับ ด้านซ้ายก็เป็นปัดน้ำฝนออโต้นะฮะ โอเค กระจกตัดแสงแบบ manual เป็นป๊อกแป๊กนะครับ แล้วก็ช่องใส่แว่นตา ตรงนี้ก็จะเป็นเปิดปิดซันรูฟนะครับ ประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองข้างเนาะ ของด้านหน้าเนี่ย มันเรียกเป็น moonroof เพราะมันแค่กระดกขึ้น นะครับ ก็คือยกขึ้นรับอากาศเฉยๆ แล้วก็เปิดให้แสงสว่างเข้ามา ส่วนของด้านหลังก็คือเป็นซันรูฟแบบเปิดได้เลยนะครับ โอเค หน้าจอเดิม นะครับ หมายถึงเดิมตั้งแต่ติดรถมานะ โอเค ก็ถ้า ใครจะเอาไปก็สามารถไปติดจอ Android เพิ่มได้นะครับ แอร์ ก็แยกอุณหภูมิซ้ายขวาหลังก็เป็น 3 โซนนะเกียร์ CVT นะครับ จอดเกียร์ว่างได้นะ มีปุ่ม Shift Lock นี่คือข้อได้เปรียบของรถญี่ปุ่นจริงๆนะครับ ถัดมา ช่องใส่ของ คือช่องใส่ของมันเยอะมากๆอยู่แล้วนะครับเนี่ย ข้างล่างข้างบน ตรง ที่วางแขนนะครับ คือมันเป็นรถสำหรับ การใช้งานแบบครอบครัวท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นทุกอย่างอ่ะ มันดีไซน์มาแบบให้มันเน้นความสบาย แล้วก็อรรถประโยชน์ในการใช้งานนะครับ เนี่ยพนักวางแขน คือครบๆพร้อมๆ แล้วก็กว้างขวางใหญ่โตโถงอันนี้เกะหน้านะครับ มา ในส่วนของการขับขี่คันนี้ก็ สภาพช่วงล่างสภาพพวงมาลัยเครื่องโอเคนะครับ ตัวใหญ่ๆแบบนี้ก็ไม่ต้องคิดจะเอาไปมุดนะฮะก็คือเขาไปเรื่อยๆขับสบายๆนุ่มๆนะครับ เน้นแบบตรงๆยาวๆนะ แล้วก็ทัศนวิสัยก็ดีนะคือมันมองเห็นด้วยมุมมองของรถตู้เราก็จะเห็นอะไรได้มากกว่ารถเก๋งที่เตี้ยๆใช่ไหมเห็นหลุมเห็นอะไรได้ชัดเจนนะครับ คราวนี้ปัญหามันก็อยู่ที่ว่าในบ้านเนี่ยใครจะเป็นคนขับแค่นั้นเองตกลงกันให้ได้เพราะว่านั่งหลังมันสบายกว่าเดี๋ยวไปดูเบาะหลังกันครับผมไซส์ขนาดนี้ไม่ต้องพูดถึงแล้วมั้งว่าที่วางเท้ามันยังไงมันก็ต้องเหลือนะฮะ โอเคตรงแถว2เนี่ยก็จะมีนี่ ตะขอห้อยถุง นะครับรับน้ำหนักได้4โลมี2ตัวนะซ้ายขวา ช่องใส่เอกสาร ต่างๆใส่ของต่างๆก็สภาพสมบูรณ์ดีนะครับ มีที่วางของมีที่ใส่ขวดน้ำ ให้ด้วยนะฮะ ก็สามารถพับลงได้ถ้าสมมุติว่าจะเดินไปด้านหลังนี้การพับไปตรงนี้ นะครับ ปรับแอร์นะฮะนี่ตรงนี้แล้วก็ เปิดซันรูฟอ่ะก็ลองให้พี่ๆดูกันนะครับเขาก็จะเลื่อนไปพร้อมทั้ง partition แบบนี้เลย ใช้หน้าหนาวดีมากๆนะครับเพราะยังไงคันนี้มันก็รถครอบครัวเนาะเด็กๆชอบด้วยฟังก์ชันนี้พอเวลาปิด เขาจะปิดแต่กระจกนะครับ แล้วก็เราค่อยมาเลื่อนมือปิด partition อีกทีหนึ่งนะฮะ ช่องแอร์ก็ครบๆนะครับผมก็อยู่ตรง เพดานแบบนี้นะฮะ ก็ให้ดูทีวีนิดนึงแล้วกัน ทีวีก็เก่าแล้วแหละ นะครับจอลายแล้ว สมควรที่จะต้อง เอาไปเปลี่ยนให้มันทันสมัยขึ้นนะครับถ้าใครเอาไป ในส่วนของเบาะแถวที่3อ่ะเราก็ เดินทะลุเข้าตรงกลางตรงนี้นะครับ เอามาลองนั่งกันดู มันปรับเอนได้นะครับก็ นั่งได้สบายที่วางขาเหลือๆนะครับเพราะฉะนั้นเป็นผู้ใหญ่6คนก็ยังนั่งได้สบายนะฮะ ที่ใส่ขวดน้ำนะครับช่องแอร์ก็มีนะฮะ สบายสุดๆนะครับอย่างที่ทุกบอกไป ตกลงกันให้ได้ว่า ใครเป็นคนขับรถ นะฮะเพราะนั่งหลังมันสบายกว่านะ เลขไมล์ 200,000 ที่สำคัญราคาดีมากๆ 789,000 หาอยู่ดูว่าไม่ควรพลาดเดี๋ยวไปสรุปกันครับว่าเจ้า Alphard 2.4 คันนี้เหมาะกับใครบ้างครับเรียบร้อยกันไปนะครับกับ Alphard 2.4 สภาพสวยๆนะครับผมทวนกันก่อนได้รถปี 2010 เลขไมล์ 200,000 รถมือเดียวประวัติศูนย์ทุกระยะนะครับตรวจสอบได้ กับราคาแค่ 789,000 เครดิตดีจัดไฟแนนซ์เต็ม มาดูกันดีกว่าครับมันเหมาะกับใครบ้างแน่นอนรถตู้ไซส์ขนาดนี้นะครับก็ต้องเป็นรถครอบครัวอยู่แล้วเนาะ เหมาะสำหรับครอบครัวขนาดกลาง ค่อนไปทางใหญ่แต่ไม่ถึงขั้นใหญ่มากแบบนั่ง10กว่าคนอะไรแบบนั้นไม่ใช่นะอยากได้รถตู้ครอบครัวที่นั่งสบายๆ Alphard ตอบโจทย์ขับสบายไปได้เรื่อยๆนะครับผมแรงม้าเขาเพียงพอคือทรงมันก็ไม่ใช่รถซิ่งอยู่แล้วเนาะคือมันไปเรื่อยๆนะครับที่สำคัญ Toyota ดูแลง่าย service ไม่แพงนะครับ ครบเครื่องเรื่องใช้งานก็ยกให้ยี่ห้อนี้จริงๆนะฮะครับสนใจยังไงติดต่อเข้ามาลิงก์ไลน์ด้านล่าง QR Code ที่ขึ้นไว้หรือแน่นอนด่วนที่สุดโทรมาได้เลยน้องแจมรอรับสายนะครับดูมั่นใจว่ามีคนหา Alphard สภาพนี้เยอะ และที่สำคัญคันนี้ราคาดี 789000 นะครับคันเดิมไม่ได้ใช้เอามา turn ก็ได้นะฮะ รุ่นหน้าจะเป็นรุ่นไหนยี่ห้ออะไรนะครับ ฝากติดตามคลิปเราด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง No Name ช่องคาร์เวน่านะครับผมทั้ง2ช่องเลยนะครับ ช่วยกันกด sub นะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผมวันนี้ทุกขอตัวก่อนแล้วครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
I can feel you slipping away again. And now my love for you is so strong, girl.